ผมวิชญ มุกดามณีครับ เป็นทายาทของศาสตราจารย์เกียรติคุณวิโชค มุกดามณี ผู้มอบผลงานชิ้นนี้ให้กับโรงพยาบาลศิริราช เพื่อติดตั้งในอาคารใหม่นะครับ อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ผลงานทั้ง 3 ชิ้นนี้นะครับ อยู่ในชื่อเดียวกันครับ คือน้อมเกล้าส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย คุณพ่อสร้างสรรค์ผลงานทั้ง 3 ชิ้นนี้ในปี 2559 เป็นปีที่พวกเราทุกคนทราบกันดีว่าเป็นปีสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เมื่อตอนที่คุณพ่อพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช คุณพ่อก็ได้เขียนจดหมายนะครับ แสดงเจตนาว่าอยากจะมอบผลงาน 1 ชิ้น ในซีรีส์น้อมเกล้าส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยให้กับโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็เปรยๆครับว่าอยากจะมอบผลงานเพื่ออุทิศให้กับอาจารย์ของท่านนะครับ ผู้เป็นที่รักของคุณพ่อคืออาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์ หลังจากนั้นไม่กี่เดือนครับ คุณพ่อก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้นะครับ ทางครอบครัวก็เลยตั้งใจว่าจะมอบผลงานเพิ่มเติมให้อีก 2 ชิ้น เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ให้กับคุณพ่อด้วย แล้วก็รำลึกถึงอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์ด้วย ผลงานทั้ง 3 ชิ้นนี้คุณพ่อตั้งใจทำเป็นรูปทรงกลมเพื่อสื่อความหมายถึงดวงจิตของในหลวงที่ค่อยๆเสด็จสู่สวงสวรรค์ เมื่อตอนที่คุณพ่อสร้างสรรค์ขึ้นเนี่ยกรอบจะเป็นสีขาว แล้วก็ภายหลังเปลี่ยนเป็นสีดำ แต่ตอนที่คุณพ่อพักรักษาตัวอยู่ คุณพ่อขอให้ผมเปลี่ยนสีกรอบให้เป็นสีน้ำเงิน เพื่อจะได้เป็นสีแห่งความสดใสนำมาซึ่งความรู้สึกเบิกบานใจให้กับผู้ที่ได้พบเห็นนะครับ ภายในวงกลมทั้ง 3 ชิ้นจะมีรูปปั้นนูนต่ำของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็จะมีแผ่นซีดีที่คุณพ่อตั้งใจใส่เข้าไปเป็นลักษณะของพื้นผิวที่มันสะท้อนแสงวาวแสงนะครับ เพื่อจะสะท้อนให้เห็นเหมือนกับเป็นดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วก็จะมีสีสันแล้วก็ฝีแปรงของคุณพ่อที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณพ่อนะครับ เป็นรูปทรงคล้ายๆกับดอกไม้ คล้ายๆกับก้อนเมฆที่ค่อยๆเติบโตขึ้น ก็เพื่อจะสื่อความหมายถึงความเจริญงอกงาม ความเบิกบานใจที่ค่อยๆเติบโตขึ้นนะครับ ทั้ง 3 ชิ้นนี้ต้องดูด้วยกันนะครับ ดูพร้อมกันอยู่ในซีรีส์ที่ทำขึ้นมาพร้อมกัน ภายในผลงานแต่ละชิ้นจะมีประติมากรรมชิ้นเล็กๆ เป็นรูปเม็ดพระศก ซึ่งเม็ดพระศกเนี่ยนะครับ จะมีคล้ายๆกับก้นหอย วนซ้ายแล้วก็วนขวา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่ปรากฏอยู่บนพระเศียรของพระพุทธรูปนะครับ ความหมายก็คือการเกิดและการดับ ถ้าก้นหอยวนขวาก็คือการมีชีวิต ก้นหอยที่วนซ้ายก็คือการสูญเสีย การจากโลกนี้ไป ความหมายของวงกลมทั้งสองแบบที่หมุนทั้งสองด้านนี่นะครับ ก็เพื่อจะสื่อถึง ธรรมชาติของชีวิตที่มีทั้งเกิดและดับ เป็นวัฏจักร เป็นธรรมชาติที่คงอยู่เป็นนิรันดร์ เราเข้าใจธรรมชาติตรงนี้ เราเข้าใจถึงความสูญเสีย เราเข้าใจถึงการเกิดแล้วก็การจากไป แต่เรายิ้มรับมันนะครับ เราเข้าใจถึงธรรมชาติ และเรา รู้สึกถึงความสุข เรารู้สึกถึงกำลังใจ ผมเชื่อว่าคุณพ่อมอบผลงานชิ้นนี้ให้ส่วนหนึ่งก็เพื่อรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 และอีกเจตนาหนึ่งก็เพื่อส่งต่อถึงความสุข ส่งต่อถึงความเข้าใจในธรรมชาติ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกๆคน นะครับ